อ่า กลับมาอีกแล้วครับ ก็ จากเมื่อกี้ไม่ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่เลยนะ ก็ เราทำอะไรบ้างผ่านไปเมื่อกี้เราคือเราวิ่งหนีมันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งแหลกดิ เออแล้วก็วิ่งเข้ามาทางนี้แล้วก็มาจนถึงนี่ได้เราก็มาปิด มาปิดวาล์วฮะ ปิดวาล์วคือปิดวาล์วแก๊สเพื่อให้แก๊สไม่ไหลแล้วเราก็จะได้กลับไปได้อย่างสะดวก แต่ทีนี้ปัญหาคือ พอเราปิดแล้ว ไอ้ที่อยู่ด้านหน้าเรานี่แหละครับ มันคือปัญหาของเรานะ ก็ ว่าสวัสดีครับพบกับผมเนโกชิอีกแล้วกับ Outlast ใน DLC Whistleblower นะฮะก็อยู่คุณวุ้นเส้นผักแล้วก็ เบลล่าจังด้วยเบลล่า เออกูเพิ่งเปิดมึงก็มาเลยเหรอ อย่าเพิ่งเลย โอเคครับตอนนี้ผมรู้ทางวิ่งที่ถูกต้องแล้วคือเราต้องวิ่งกลับใช่ไหมถ้าวิ่งกลับมันก็ เป็นไปได้แค่ทางเดียวแหละฮะ คือ ไอ้ทางขวาก็ได้ทางซ้ายก็ได้แล้วเราก็เข้าไปในประตูตรงกลางเนาะ ไป โอเคฮะยังไงก็ checkpoint ไปแล้ว เจออะไรกูก็พร้อมจะเจออยู่แล้ว มาเลย มา เปลี่ยนแบตก่อนได้ไหม ต้องเดินกับนี้แหละฮะ จะได้ตื่นเต้นหน่อย
I can smell you.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกูเพิ่งมาถึง กูเพิ่งมาถึง แม่ เกมนี้มันเป็นอะไรวะมันชอบเข้าด้านหลังอะ เออ ใจซี ใจซี ใจซีเสียไปหลายทีแล้วนี่ตูดเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละโอเคเอาใหม่ ทางนั้นไม่ได้ไปอีกทางหนึ่งก็ได้ปะ มีหลายทางให้เดินฮะ อ่า สวัสดี กูมาเงียบๆกูมาเงียบๆแล้วกูก็เจอมึงเงียบๆด้วย แม่ เออปิดครับปิดทันครับวันนี้ปิดทันแล้วไปแล้ว เปิด เออปิดเออ เป็นครั้งแรกครับที่ผมปิดทันนะ สวัสดี โอ้ มันใส่กางเกงปะวะ เอ้ยมันไม่มีมันโดนตัดเอามาใส่กางเกงอะไม่ใช่ <laughs> โอเค รู้สึกว่าจะ มันไปแล้วฮะ ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนิดหน่อยนะฮะ save ให้กูได้ยัง ทางนี้ฮะ จำได้ นี่เลย ไป โอ้ ผ่านแล้ว จบยัง จบแล้วใช่ไหม จบแล้วจะได้ดี จบแล้วจะได้ดี <laughs> ไม่ใช่ละ แม่ เมื่อกี้เป็น part ที่ นานมากครับ part ที่แล้วกับ part นี้แบบว่า ต้องหนีไอห่านนั่นแหละแบบวิ่งวนไปวนมาหาไม่เจอแต่ที่สุดมาหาเจอครับ แล้วก็หนีได้ตายทีนึง ก็ถ้าเป็นไปได้ต่อไปผมคงจะต้องเจอผีแล้วล่ะ เพราะว่า คนแม่งก็เจอไปหมดแล้วนะฮะ เพลงก็ไม่มี โอ้ รู้สึกเหมือนพ่อผมเราจะตัดหญ้า ทำให้ อาจจะมีเสียงรบกวน ฉะนั้นเดี๋ยวจบ part นี้เราก็จะ พักกันนะ What the fuck อันไง นั่นไง มองไม่เห็นด้วย อ่ะ เอาแล้วไง แบตเตอรี่ เบลล่าผมต้องกินอาหารนะ เบลล่าต้องการพลังงานเหมือนกัน ถ้าเจออะไรผมไม่รู้นะ เอิม คือถ้ามึงจะหมอกหนาขนาดนี้นะครับ มองแต่พื้นนั่นน่ะ เนี่ย กลัวตก โอเค เดินจะมาชนผนังฮะ ตามผนังไปเรื่อยๆลองไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้นะ ผมเดินมามั่วๆด้วย เอาแล้วไง เปิดไม่ได้ ไม่มีคนหรอกนะฮะตรงนี้ แม่ ทำยังกับ signature ของ What the fuck signature ของเกมนี้ฮะ ไม่งั้นต้องมีฉากที่ต้องออกมาข้างนอก เปิดละ ไม่รู้เลยตอนนี้เตรียมตกใจเต็มที่อะ เตรียมรับแรงกระแทกเลยทีเดียว อืมโคตรควยอ่ะโคตรแย่ อากาศเป็นอะไรที่แย่มากครับตอนนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อะไรวะ เมื่อกี้มันคืออะไรวะ โอ้ เอาแล้วไง นี่คือทางที่เราต้องออกฮะต้องมาทาง What the fuck ต้องมาทางนี้เนาะ คือถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ผมว่าแบตผมไม่พออ่ะ โอเค ต้องวิ่งแล้วฮะอย่างงี้ ทำเวลาฮะ มาทางต้นไม้ ผมว่าตัวเมื่อกี้มาเพื่อทำให้เราแค่ตกใจฮะ ไงแบตเตอรี่จะหมดละ ต้องหาโดยด่วนฮะตอนนี้ เครื่องบินมาถูกเวลามาก ก็ถ้าแบตเราหมดเราคงจะลำบากแล้วล่ะ นะฮะ ก็ต้องไปแบบมืดๆเนาะ คือคุณมีแบตให้ผมสักอันก็ได้ ผมเล่น Nightmare นะเว้ย ไม่เล่นธรรมดานะเว้ย แบตหมดแล้วฮะ เตรียมตัวครับ รับแรงกระแทกครับ ปึ๊บ อ้าว ไฟรีบๆดับไปเถอะ ผมเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ดับได้ตลอดนะฮะ ดับดับดับเลย มันไม่ดับครับ เหมือนกับว่ามัน มันต่อให้เราป่ะวะ เออ หรือมันบั๊กครับผมไม่มั่นใจ แต่มันไม่ดับให้ผมอะ มันกลัวเราผ่านไม่ได้ป่ะวะ อืม ละ ก็ดีฮะ ที่มัน ยังมีความเห็นใจเรา เป็นเรื่องดีฮะ นี่ก็ทางที่เราออกมาป่ะ อ่ะออกมาทางนี้ฮะ อ๋อต้องมาทางนี้ก่อนแล้วเราก็วิ่งกลับ โอ้ What the fuck ยังไม่ไปอีกเหรอ What the fuck โอ้ยเริ่มเลย ต้องไปหามันฮะยังไง โอ้ เออ เหนื่อยว่ะ เล่นเกมนี้แล้วอุ้ยตกใจ กูได้แบตเตอรี่แล้วโอเคครับเนื่องจากเกมบั๊กผมจะไม่เปลี่ยนแบตจนกว่าจะผ่าน part นี้ไปนะฮะ ผมไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน เรารู้ว่าแบตเตอรี่อยู่ทางนี้นะฮะ โอเคไม่ต้องเปลี่ยนแบตมันก็อยู่ได้นี่หว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันฮะ บั๊กเกมฮะเล่นกับบั๊กเกมไปก่อน ออกมาทางนี้ เข้าประตูนี้เนาะ มีรอยเท้าฮะเข้าประตูนี้ เข้าประตูนี้เลยแล้วก็ ต้นไม้ต้นแรก ต้นแรกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ่ะประตูมันเปิดเหรอตอนแรก ตอนแรกมันไม่ได้เปิดนะครับ ไม่รู้ตรงนี้เดินไปเรื่อยๆครับไม่รู้เส้นทาง จะบอกว่าแม่ง เท่าที่เล่นมาอันนี้แหละ เหี้ยที่สุดครับ ขอหยาบสักทีเลยอุตส่าห์ไม่หยาบมาประมาณ part หนึ่งสอง part ว่า part นี้แม่งเหี้ย ดูดเองนะฮะหยาบหน่อยปั่นจักรยานในการรับชม เพราะว่าแบบ เสียงใครอะ เสียงอะไรครับ <coughs> ก็อธิบายก่อนนะว่าที่แบตเตอรี่ไม่ลดมันเป็นบั๊กครับ ผมไม่มั่นใจว่าบั๊กอะไรเหมือนกันแต่ว่า ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อความปลอดภัยตอนนี้ มัน save แล้วล่ะเจออะไรก็ต้องเจอเหรอวะ เจออะไรก็ได้ขออย่าล้ำมากได้ไหม ล้ำมากนี่มันตื่นเต้น สำรวจก่อนครับ นี่มันหมอกหรืออะไรเนี่ย ยังกับเล่น Silent Hill เหอะ เปิดด้วย บ้า บ้าเฮ้ย คือมึงให้กูทำอะไรวะเนี่ย อีกทางชัวร์ฮะ โอเค ยังมีทางหนึ่งที่เราจะไปได้ กฎของนายแม่ข้อถัดไปครับ ศัตรูได้ยินเสียงคุณเร็วมากครับ ฉะนั้นให้คุณ การคลานเป็นสิ่งที่ดีในการเล่นได้แม่ครับ What the เสียงคนเดินอะ ดูวะไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้ แม่ง โคตรสยองครับ ถ้าพาเนี่ยจะเงียบหน่อยนะแม่งแบบบรรยากาศมันหลอนเกินไปฮะให้ไปเดินแบบนี้ใน ป่ามืดๆ ใครจะไปทนไหว บ้าไปแล้วเหรอ อ่า <laughs> แบตเตอรี่หมดครับไม่ชาร์จนะ ผมจะไม่ต้องการให้แบตเตอรี่เสียไปมากกว่านี้จนกว่าผมจะหาทางออกจากที่นี่ได้ คงไม่ต้องหนีอะไรที่นี่หรอกเนาะ ถ้าต้องให้ผมหนีอะไรที่นี่มันก็จะโหดเกินไปป่าวะ ไม่ใช่ทางนี้ด้วย เอาแล้วไง โอ้แหลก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  เหลือทางเดียวแล้วครับ ตัวต้องเป็นในเนี้ยนะ ในนี้มันก็จะมีประตู โทรศัพท์ ถังขยะฮะ แล้วก็มีเก้าอี้ แล้วก็ปิดประตูครับ โอเค part นี้เป็น part ที่ผมไม่ enjoy ที่สุดเลยเท่าที่เล่นมา จะบอกไว้เลย มัน มันเหี้ยมากครับ เออคือกูต้องไปต่อใช่ไหม ให้ผ่านจากตรงนี้ไปเถอะ <laughs> ขอร้อง ร้องไห้เนี่ย คือทำไมพอใช้ไฟแล้วมันมีแสงสว่างมาใส่หน้าวะ ขึ้นได้ปะวะ ไม่ได้ครับ เป็นเหล็กดัด นี่ล่ะ ไม่ได้เหมือนกันครับ อืม ทำอะไรวะ ชุดบาสเหรอ ชุดดิ ลงด้วย ปิดไว้ก่อนเขาจะได้รู้ว่าเรามาทางไหน โอเค ผมว่ามันต้องอยู่ในทางนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นทางตัน แต่ที่ต้องหาคือ เราควรจะทำยังไงให้ผ่านเนาะ ผมว่า ฉะนั้นเราต้องมาเดินในนี้ถูกละ เดินหากันฮะ มีอะไรเราผ่านไหม จะบอกว่ามันซีดมากอ่ะ ไอ้บ้าเออ ดูบรรยากาศดิครับ อ๋อ ต้องขึ้น ทางนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ เราจะขึ้นไปได้ อ่าฮะ ทุกอย่างมัน ไม่คิดมันจะเหนื่อยขนาดนี้นะสำหรับใน part นี้ อาจจะเล่นไม่จบด้วยซ้ำ ไม่จบนี่หมายความว่าไงครับ คืออาจจะไม่จบใน part นี้ เรายังอยู่ห้องโทรศัพท์อยู่นะ ห้องนี้มันโทรศัพท์ อ่า fuck ไปทางไหนวะ ช่วยผมด้วย ผมไปไม่ได้ ผมติดฮะ